สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำวุ้นแก้วนมชมพูกันค่ะ เริ่มที่วัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีนมสดค่ะ เป็นนมโรงเรียนนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำหวานกลิ่นสละตราเฮลบลูบอยนะคะ เราใช้เป็นสีแดงนะคะ เพราะเราจะใช้เป็นแทนสีผสมอาหารไปเลยนะ น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่ห้อมาลีโคโค่นะคะ สูตรนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ จะหวานจากน้ำมะพร้าวธรรมชาติ เกลือป่นนะคะ เกลือป่นละเอียด น้ำตาลทรายขาวค่ะ ต้องเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใบเตยค่ะ ใช้ประมาณสัก สี่ห้า ใบก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้เลย อันนี้เรามีตาโทรศัพท์เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ต่อ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นพิมพ์วุ้นกุหลาบนะคะ จะใช้สองขนาดนะคะ ตัวใหญ่ที่เป็นวุ้นใสนะคะ เราจะใช้ขนาด ห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัวเล็กนะคะ เป็นวุ้นกุหลาบเหมือนกันนะคะ เป็นพิมพ์วุ้นกุหลาบไซส์ สาม เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่วัตถุดิบของตัววุ้นนมชมพูกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ นมสดนะคะ นมนมโรงเรียนนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ น้ำหวานเฮลบลูบอยนะคะ กลิ่นสละสีแดงนะคะ ตวงอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ ใบเตยประมาณสัก สี่ถึงห้า ใบนะคะ เพื่อนๆนำมาขยำแล้วก็มัดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกับวุ้นนะคะ แล้วก็จะมีผงวุ้นนะคะ เราใช้อยู่ที่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ก็จะมีเกลือป่นค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาทรายขาวแบบนี้นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงของแห้งนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะได้วุ้นกุหลาบ สิบสอง ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแช่วุ้นก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นคายน้ำนะคะ ในทีหลังนะคะ เราจะใช้น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการแช่วุ้นไว้ เราจะแช่วุ้นไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ตักวุ้นที่หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็อีกครึ่งช้อนชานะคะ ใช้ทัพพีเกลี่ยวุ้นให้กระจายตัวนะคะ แล้วตามด้วยใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะแช่เขาไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ต้มให้วุ้นเดือดนะคะ แล้วเราถึงจะค่อยใส่ ส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะ
เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยววุ้นนะคะ โดยจะใช้วิธีการคนตลอดเพื่อไม่ให้วุ้นไปติดที่ก้นหม้อนะคะ แล้วเกิดอาการไหม้นะคะ เราจะคนไปอย่างนี้จนวุ้นนะคะ เดือดขึ้นมาค่ะ เพราะเราจะต้องใช้ความร้อนนะคะ ในการเคี่ยววุ้นให้ทั่ว จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ วุ้นเราเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็สังเกตดูตลอดนะคะว่าวุ้นของเราเนี่ยละลายหมดแล้วหรือยังนะคะ
ว่ามันจะไม่มี ตะกอนวุ้นแล้วนะคะ แสดงว่าวุ้นเราละลายหมดแล้ว จะใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือป่นนะคะ ไปเลย เราจะเคี่ยววุ้นนะคะ ให้น้ำตาลของเราเนี่ยละลายให้หมดก่อนที่จะใส่ ตัวนมสดลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำตาลเราละลายหมดแล้วนะคะ เราจะเติมนมสดลงไปค่ะ นมสดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้นมสดเราเข้ากับวุ้นแล้วก็น้ำตาลเราสักครู่นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำหวานนะคะ เฮลบลูบอยลงไปนะคะ เพื่อให้สีเขา เติมลงไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้สีอ่อนกว่านี้ก็สามารถปรับลดปริมาณของตัวน้ำหวานลงได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้ว เวลาที่วุ้นเซ็ตตัวแล้วค่ะ สีเขาจะอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยวเขาไปด้วยไฟกลางไปจนเขาเดือด นมสดของเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วไปเทวุ้นกันค่ะ อันนี้เป็นตัววุ้นนมชมพูที่เราได้เมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดใส่พิมพ์กุหลาบสามเซนกันนะคะ เดี๋ยวเรารอวุ้นเราเซตตัวนะคะ สักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ มาดูในส่วนของตัววุ้นใส
ก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ
วุ้นนะคะ ผงวุ้นจะใช้อยู่ที่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ เกลือป่นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาว เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัววุ้นใสกันเลยค่ะ
เริ่มแช่วุ้นกันก่อนนะคะ
ใส่น้ำมะพร้าวที่เราตวงไว้
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงค่ะ
ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ หนึ่ง ก็อีกครึ่งช้อนชาค่ะ ไปคนตัววุ้นให้กระจายนะคะ แล้วเราก็จะแช่วุ้นเราไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ รับรองค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนี้นะคะ วุ้นจะไม่คายน้ำทีหลัง แล้วก็ตัววุ้นแก้วเราเนี่ยจะใสมากๆด้วยค่ะ ก็แช่วุ้นครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟกลางนะคะ เพื่อใช้ในการเคี่ยววุ้นของเรานะคะ ในระหว่างที่เราเคี่ยววุ้นนะคะ เพื่อนๆต้องคอยคนวุ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดหม้อแล้วก็มีการไหม้นะคะ เราจะเคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าเขาเดือดนะคะ ถึงจะเติมน้ำตาลเติมเกลือลงไปนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้วุ้นเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปเลยค่ะ เกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ น้ำตาลค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ เราก็จะเคี่ยวให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลกับเกลือของเราละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะปิดไฟ แล้วก็ไปเทใส่พิมพ์กัน ตอนนี้เขาเดือดขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะคนต่อไปอีกสักประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาทีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ไปใส่พิมพ์กันค่ะ ตอนนี้ตัววุ้นนมสดที่เราเทใส่พิมพ์ไว้ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะจากพิมพ์กัน สิบสองดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพิมพ์ขนาดห้าเซนกันค่ะ พิมพ์ขนาดห้าเซนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางหงายแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสิบสองถ้วยนะคะ เราจะนำวุ้นนมสดนะคะ ที่เราแกะไว้แบบนี้นะคะ เราจะมาวางใส่พิมพ์นะคะ ให้เขาหั่นเป็นแนวเดียวกันนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่พิมพ์เราไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดวุ้นใสกันนะคะทุกคน เรานำวุ้นใสใส่ ถ้วยตวงแบบนี้นะคะ แล้วก็หยอดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้วุ้นใส เย็นนะคะ สามารถทำเสร็จแล้วสามารถที่จะหยอดได้เลย
ตอนนี้เราหยอดวุ้นลงในพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักวุ้นไว้
ตอนนี้นะคะวุ้นแก้วเราก็ เสร็จตัวแล้วนะคะ ผ่านไปหกสิบนาทีนะ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะค ว่าจะเป็นยังไง เพื่อนๆใช้วิธีง้างพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบออก สีชมพูสวยมากเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำง่ายมากเลย สวยด้วย เดี๋ยวเราจะแกะกันนะคะ แกะพิมพ์นะคะ อันนี้มองเห็นไหม
สำหรับต้นทุนของวุ้นแก้วนมชมพูของเรานะคะ ราคาต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะมีการคำนวณไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์กับวัตถุดิบที่เพื่อนๆซื้อมาได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ